สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ คลิปนี้พาเราน้อย เช็คอ่า จาระบีสลิงหน่อยครับ หลังที่ อ่าเอ้ยหลังจากที่เรา ทำการแก้ไขตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เชื่อมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้แล้วก็รัดน็อตตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ ฝั่งนู้นก็เชื่อมเรียบร้อยครับนู่น ตรงนี้ครับ อัดน็อตเรียบร้อย คลิปนี้ก็มาเช็ค จาระบีสลิงกันหน่อย ไม่รู้ว่าเขาเช็คยังไงนะ เช็คอย่างนี้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> นี่ครับ ทาไปเลย ใช้จาระบีจระเข้ครับ เหนียวดีครับ นี่ ทาไปเลย เช็คครับ เพราะว่าใช้งานจาระบีก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ นี่ว่างก่อนออกงานครับ วันพุธนู่นแหละ ต้องมาทาตรงนี้ด้วยไหม เขาเช็คกันยังไง ก็ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวให้เราทาไปก่อน ประมาณนี้เลย โอ้เหนียวจัด หมุนเลยไหม เดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยวจะยกขึ้นอีกนะ ยกขึ้นอีกเราก็จะปล่อยลงอีกครับ เพราะยังเหลือเยอะ อ๋อชักไปอีกครับ นี่ชักไปให้มันสุดเลย อ่ะสุดแล้ว ลงมาอีกทีนี้ ก็เหนียวจัดเลยวะ โอ้เหนียวเทวาเรา <laughs> สุดยอดเลยนี่ ของแท้ นี่ของแท้ครับ ของแท้เลยเหนียวจัดเลยครับนี่ อ้าวทาเลยนี่ อ่า สลิงนี่ไม่แน่ใจว่าเขา ตรวจสอบกันยังไงครับ แต่รถผมก็ต้องบอกเลยว่าไปยกมาก็มีแต่งานหนักๆอยู่นะ งานเหล็กครับ ย้ายเหล็กยกเหล็ก อ่ามัดละ อยู่ที่มัดละ ประมาณตันห้าครับแต่ละมัดนะครับเหล็กที่เราไปยก โอ้จาระบีนี่มันสุดจัดเลยมันเหนียวดีมากเลยเนี่ย มันเป็นสายไหมเลยอ่ะ โอ้เป็นเบอร์สองนี่เองนี่ จระเข้เบอร์สอง เอาเดี๋ยวจะปั่นขึ้นก่อน เอาปั่นขึ้นก่อนครับ ปั่นขึ้นก่อน มันก็จะไปเลี้ยงข้างบนเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณ คุณมาแล้วเนาะ เป็นสายไหมเลยเลย โอ้ โอ้ มาถึงนี่แล้วครับนี่ โอ้เป็นสายไหมเลยอ่ะสุดจัดเลยวะ โอ้ ยอดเลยดู สายไหมเลยอ่ะ โอ้ปลิวลงมาเลยอ่ะ นี่ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจะปั่นลงมาคืนนะ อ่ อ่าลงมาคืนแล้ว มันเป็นสายไหมปลิวออกเลยอ่ะดูดู โอ้ สุดยอดเลยว่ะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องมาทาด้วยนะนี่ แล้วมาทาตรงนี้ด้วย ป้ายนี้เลย นี่ เออนั่นแหละตัวนั่นแหละ เออ จัดได้ปะ หมดไหมหมดไหมเนี่ย โอ้ อ่ะ โอ้ สายไหมของแท้ นี่ ตรงนี้ไม่มีจาระบี เห็นไหม ป้ายตรงนี้อีก อ่ะ รอป้ายก่อน ตอนนี้สลิงจะหมดแล้วเนี่ย รู้ว่าตรงนี้ไม่มีจาระบีเลยไม่โดนเลยนะนี่ เออ โอ้ ดูแซลมอนเลย แจ๋วเลยครับนี่ จัด นี่แจ๋วเลย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ